เสื้อยังไม่ติดเลยเนี่ย
เออเสื้อยังไม่ติดเติดอะไรกระดุมก็ไม่ติด
เดี๋ยวค่อยติดเลย
ไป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 ขึ้นเลยขึ้นเลย
งานด่วนค่ะ ไฟไหม้ ไฟลุก ไฟเผา
ผมถามพี่ตุ๊กตาลว่าทำไมพี่แต่ดูแบบไม่กังวลเลย
ปัดมาสคาร่าอยู่กูใช้สมาธิ
อ๋อแต่งหน้าอยู่
location คือร้านลาบ
แต่งตัวมากินลาบนะครับ ใช่ไหมตาล
อ้าวลาบมาแล้วแกล้งตายเลย
ไม่กำลังดู location
อ๋อ
กำลังวิเคราะห์อยู่ทุกอย่างมันต้องมีการวิเคราะห์เต้นตรงไหนเต้นตรงไหนเต้นตรงไหน
ทุกคนเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราลงแล้วก็อ่าเราก็ไม่ได้ยืดเส้นด้วย นี่จู่ๆก็มีงานแบบโทรมาตอนนี้ไปตอนนี้คือไปตอนนี้เลย แล้วอีนี่ก็คือผมเผมไม่ได้สระก็แบบสเปรย์เรียบแป้ใส่วิกจบรองเท้า สีดำสีดำจะแล้วจะแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอีกข้างไปไหนอะ ทุกคนคือเขาบอกว่า ต้องถึงงานสองทุ่มคือตอนนี้มันทุ่มครึ่งแล้วแล้วซึ่งงานอยู่รังสิตแล้วรถโคตรติดติดติดไปลุ้นเอา
เสื้อยังไม่ติดเลยเนี่ย
เออเสื้อยังไม่ติดเติดอะไรกระดุมก็ไม่ติด
เดี๋ยวค่อยติดเลย
ไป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 ขึ้นเลยขึ้นเลย ทุ่มครึ่งแล้ว จริงๆจะบอกว่า <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวจะถ่ายด้วยนะเรื่องของเรื่องเจอผู้ใหญ่แต่ว่าวันนี้เขามีปาร์ตี้เป็น private ค่ะเขาก็เลยอยากให้แบบว่าแต่ไปเซอร์ไพรส์เพลงหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่คอย support แล้วก็สนับสนุน ตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีกระแตแต่ถ้าเขารู้เขาอาจจะรอดูแต่พี่อันเขาไม่บอกเขาอยากให้ไปเซอร์ไพรส์เลยถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นมาคือจบแต่ถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นมาคือจบ จริงๆอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปแล้วจะได้ทันหรือไหมแม่เท่ากับกูแต่งตัวเก้อเก้อเก้อ แต่งหน้าก่อนละ
สงสารตากล้องมากตอนเนี้ยไม่ได้สงสารตัวเองแล้วนะ <laughs> ตากล้องมันคือแบบแบบ ไฟลุกไฟลุก
ไฟลุกจริง
ไฟลนดักแล้วแม่จ๋า
แล้วเนี่ยคือคนขับก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่างเลยอะอันนี้กระต่ายก็ต้องมาขับเอง สุดๆไปเลย
งานด่วนค่ะ ไฟไหม้ ไฟลุก ไฟเผา
แล้วเขาจะกลับก่อนไหมล่ะ แล้วเขารู้ไหม แล้วก็ไม่เรียกเซอร์ไพรส์ ก็คือเซอร์ไพรส์แล้วว่าวันนี้มี โอเคทันไหม ไปไป
หนึ่ง
นั่งแข่งแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือใจสั่นมาก ไปก็คือไม่รู้เต้นอะไรด้วยนะฮัลโหลแดนเซอร์ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเต้นอะไรอ่ะฮัลโหล
ลาได้ไหมคะ
สมมติมีคอนเสิร์ตเราจะต้องนัดแดนเซอร์ก่อนละล่วงหน้าเพราะคิวเขาแน่นแต่วันนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นตัวอีก
เนรมิต
เจออย่างนี้บ่อยไหมพี่ชิ
บ่อยแล้วแต่มันไม่ได้ขนาดนี้ไม่ใช่แบบว่าสามสิบนาทีต้องถึงอะไรเงี้ย
ไปงานที่เชียงรายแล้วมันคือบ้านฉันไงฉันก็เก็บชุดอะใส่ให้นางเป็นกระเป๋าแล้วฉันก็บินไปก่อนเขาก็เออตามมานะเดี๋ยวนี่ก็ไปรอที่งานละกำลังจะขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงมาถึงปุ๊บ ไม่ได้เอากระเป๋ามา
เออ
<laughs> กระเป๋าเสื้อผ้า
ไม่มีชุดเสื้อผ้า
ทิ้งไว้กรุงเทพหมดเลย
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
อีกสิบห้านาทีคือเขาจะ standby คือจะขึ้นแล้วแล้วไม่มีชุดเลยทำอะไรไม่ถูก
สลับโดยการแบบว่าแดนเซอร์เขาจะมีหลายชุดใช่ไหมก็คือเอาชุดก่อนที่แดนเซอร์จะขึ้นอะมาสลับ
อ๋อ
ใส่ใส่ใส่ ลืมกางเกงพี่ต่ายบ้าง
แล้วคือของพี่อะคือหนักสุดเพราะอะไรปะเพราะปูใส่ชุดแดนเซอร์ไม่ได้ไง
เรื่องเพลงอ่ะ เราจะเต้นอะไรก่อนคุณแม่ จะมีโชว์ไหมคะ
ถ้าสมมติมันขึ้นมาแตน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 หนูก็ค่อยขึ้นเวทีพร้อมกันกับชีสเนาะ
โอเค ต่อท่าบนเวทีเลยแล้วกัน ได้
แล้วก็มีเต้นคู่กันเลยสองคนเนาะท่าเดียวกันเยอะจนอะใช่ไหม
โอเค อ่าใช่ใช่
ไม่รู้ยังไง pattern ไม่มีไปเลยแต่ได้ได้เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวนะมาทำไมสะบัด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 ก็ไม่มีอะไรแต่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 แล้วก็แทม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 อันนี้พี่แต่เต้นคู่หนูก็ไปหลบเหมือนเดิมก็เป็นเยอะจนไม่รู้ยังไงก็เต้นท่าปกติแต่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 เหมือนกันนะแต่แต่สบายสบายหมดแล้วจบแล้วโอเค
อ่าใช่
ซ้อมในหัว
รู้เรื่องไหม
แแล้วสบายสบายหมดแล้วจบแล้ว
แต่เวลาไม่มีคอนเสิร์ตนานๆใช่ไหมฮะเขาจะนัดซ้อมกันเมื่อกี้คือซ้อมแล้วเมื่อกี้คือซ้อมแล้ว
ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหว
สองทุ่ม
ฮะ
สองทุ่มแล้วมีงานหนึ่งเว้ยเขาเป็นงานประจำปีที่ใหญ่มากอะแล้วมันมีประตูหลายประตูเหลือเกินแล้วคนเยอะมาก
staff ก็ไม่ได้ประสานกันเขาก็บอกอ้าวเข้าประตูหนึ่งเลยครับพอเข้าประตูหนึ่งปุ๊บโหรถติดมากเพราะว่าคนก็เดินในงานเยอะเราก็แบบกว่าจะแหวกฝูงคนเสร็จปุ๊บไม่ใช่จ้ะ ออกจากถอยใหม่สรุปบอกไม่ใช่อยู่ประตูสี่อ่ะประตูสี่พอประตูสี่บอกอ๋อไม่ใช่ประตูสามสรุปกูเข้าทุกประตูเลย ทุกอย่างแบบโอ้โห มันเกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
เฮ้ยปาปิก้าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
โอเครอบหน้าปาปริก้าเป็นสปอนเซอร์นะนี่รีบๆอย่างนี้ฉันไม่ทาเลยนะฉันทาแป้งทิ้นอย่างเดียวเลยนะ
เอ
<laughs> ขายของหน่อย
อ ไม่ได้ tie-in
<laughs> ไม่อะ
เอาอันนี้พูดจริงไม่ได้โกหกสาบาน
จะ
แล้วทางตั้งแต่เช้านะที่ถ่ายรายการ
โอ้จริงแป้งทิ้นคือช่วยชีวิตมาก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 ถ้าแบบงานด่วนๆเร็วๆนี่คือแบบจบเลยไม่ต้องทาอะไรแล้ว
ก็เออเห็นกล้องไม่ได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ฉันนี่ก็คือ
มีงานใหม่ปุ๊บเปลี่ยนโชว์ปั๊บ มีงานใหม่ปุ๊บเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้โห งงมาก
คือท่าก็เปลี่ยนไหม
อ๋อ เปลี่ยนจ้ะ
กลัวคนจำไม่ได้เหรอเปล่ากลัวแดนเซอร์จำไม่ได้
เอองงมาก อ๋อเล่นเองตบเองด้วยเหรอเหงาเหงาเหงาแหละ
โบ๊ะบ้าเองเลย
เหงาแหละ
แต่พี่แต่ดูไม่กังวลเลยเนาะ
อืม
หรือเขากังวลแล้วเราดูไม่ออก
เขาเป็น professional เอ้ยขายแม่หน่อยเขาไม่เขาไม่เคยกลัวอะไรหรอกขึ้นไปเขาก็ตีลังกงตีลังกาอะไรของเขางงมากที่มาเต้นแรกๆใช่ป่ะกับนางก็แบบผู้หญิงคนนี้มัน
อ่า เออ
ไปคลองหนึ่งใช่ป่ะ
คือกินควายควายควายเข้าไปหรือเปล่าวะโหพลังเยอะมากคือทั้งร้องร้องสด
<laughs> พลังเยอะเหรอ เออ
และตีลังกาฉันก็แบบโอ้แค่ฉันเต้นอย่างเดียวคือฉันก็ตายแล้วผู้หญิงคนนี้คือทั้งร้องทั้งเต้นเป็นบ้าเหรอ
ไม่หรอ เมาส์รายการไม่ได้ยินเลย
บ้าเหรอ
ใช่ ผมถามพี่พี่ตุ๊กตาลว่าทำไมพี่แต่ดูแบบไม่กังวลเลย
ปัดมาสคาร่าอยู่กูใช้สมาธิ
อ๋อ แต่งหน้าอยู่แต่ง
วันศุกร์ก็เกือบจะคลานเอาไปเทิร์นอย่างนี้แล้วสไลด์ออกเยอะจนไม่
โอ้โห
ไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นตึงตึง
ตั้งแต่มีมาเคสนี้ด่วนสุดปะ
ด่วนสุดแล้ว
โอ้ย
ไฟลุกสุดแล้ว
ไปลุกสุดแล้ว
ด่วนมาก
ทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะพอกล้องส่องมาแล้วแบบจะแอบเผลอก็แบบไม่ได้อ่ะจะต้องมีแบบ <laughs> เกลียดอะฉันขอลบ
Location คือร้านลาบ
แต่งตัวมากินลาบนะครับ สรุปเรามาเต้นร้านลาบจริงๆแล้วก็มีคนนั่งกินลาบกันเต็มเลยนะครับแล้วเราก็แต่งเต็มมาเต้นนะ
แต่แต่งเต็มมากอ่ะ
นึกว่าเป็น
แล้วไม่ได้เอาชุดอะไรมาเผื่อเลย
เรา professional ต้องทำได้ทุกอย่าง
เนี่ย
เออใช่ไหมตาล
อ้าวหลับมาแล้วแกล้งตายเลย
ไม่กำลังดู location อยู
อ๋อไอ้ไอ้อ๋อวิเคราะห์
่
นี่เขากำลัง
วิเคราะห์
เออกำลังวิเคราะห์อยู่ทุกอย่างมันต้องมีการวิเคราะห์เต้นตรงไหนเต้นตรงไหนเต้นตรงไหน
ทำงาน
เต้นตรงไหน
ยัง
ทุกคนเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราลงแล้วก็อ่าเราก็ไม่ได้ยืดเส้นด้วย คือทุกคนเลี้ยงอ่าขอบคุณ
ขอบคุณคุณพ่อเลี้ยงขอบคุณ
ก็ยินดีด้วยนะคะงานจัดไปแล้วเรียบร้อย
อ่าสำหรับความสำเร็จ <laughs>
แฟนคลับเตรียมกล้องนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่เขาแป๊บได้ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อมาเซอร์ไพรส์พี่ๆแล้วก็ เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้เรายังแบบฟิตเนสกันอยู่เลยวันนี้กระแตมาในนามของพี่อันอันด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะได้เดี๋ยวยังไงฝากพี่
นะคะ โอ้ จะได้ ทำไมสวยขนาดนี้ล่ะคะ ถ้าจะหน้าฝนแล้วสวยขนาดนี้ล้างหน้า นี่ก็คือแต่งหน้าบนรถทำผมบนรถเลยนะสุดยอดจริงอันนี้จริงๆนะโอ้ยตกใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ดีใจที่แบบได้มาสร้างรอยยิ้มให้พี่ๆนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะพี่อันแบบว่าโทรมาจริง เราเราเราคุยกัน เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเองนะคะแล้วดูโชคดีที่แม่บ้านอยู่ตรงวันนี้เองวัชรพลเดี๋ยว เอาเพลง ที่จะชวนทุกคนมาสะบัดด้วยกันแล้วกันเน้องเพลงนี้ก็จะเป็น แนวแบบลาตินเบาๆนะคะพี่มันต้องเคลียร์ขนาดนั้นเลยเหรอ ให้คนพี่มันเต็มที่
นั่งชมแบบ วี ไอ พี
ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะคะ
ให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไร ซึมเมื่อไร จำไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด แพ้ไว้ก่อน แซ่บไว้ก่อน อย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ เป็นชุดสปอร์ตกีฬา
ดูนี่ต้องปั้นหุ่นมากเลยนะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้
อ่าไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าอีกปีนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้หนูก็จะลงแข่งเหมือนกัน
อ่ะลงแข่ง
ใช่ไปประกวดเหมือนกันค่ะ
ถิ่นไทยงามเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือดีงามอ่ะ
กระต่ายที่เขาไม่ให้ลงอ่ะเขากลัวกระต่ายได้
เอาจริงว่าจริงว่าจริงว่า นั่นแหละต้องลองดู
ร้องเมรีได้ไหมคะเมรีสุริยา เลื่อนลาลับสุนทนานัง นาริม เฮ้ยเฮ้ยร้องได้ได้ พี่ร้องได้มานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร อะสำเนียง ร้องไม่ได้ เขาขอเพลงละแม่
ลาแม่ครีมทาหน้าเหรอ
สามสี่
ละแม่ ละแม่ ละแม่ว่าจริงจริง อารุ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  อารุ
อีกนิดนึงเป็นง่อยนิดนึงเป็นง่อยนิดนึงเป็นง่อย
อารุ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  มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง และอยู่เมืองกรุงใจ ก็คงก็อยากจะได้ สิ่งจริง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา คนลึก พี่ห่วงค่ะโอ้รักรักรไม่เป็นตารักค่ะพี่ที่มี ยา เลื่อนลาลับสุนคณานัก เนิ่นนานปีนาริมฟัง มานาที
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มันเป็นงานชิลๆจริงๆเป็นงานผู้ใหญ่เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานแบบว่า อ่า thank you party มันเป็นงานแบบ connection อะไรอย่างนี้เราก็มีโอกาสได้มาแบบรับใช้ท่านมาสร้างความสุขให้กับทีมงานประมาณนั้นนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ กลับบ้านกันแล้วแหละเพราะว่าเสร็จงานแล้วทานข้าวจนอิ่มแล้วนะคะโอเคก็ขอบคุณวันนี้ที่อ่าฉุกละหุกกันแบบว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะก็เอาแบบว่าหน้างานเลย The show must go on คือไม่มีสคริปต์เห็นบ้านเดินคือลงรถมาแล้วฉันก็แบบเข้าไปเลยแล้วก็
สุดมากบอกเลย
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าจริงจังแบบว่าต้องซีเรียสอะไรด้วยแหละเพราะว่างานเขาก็ชิลๆแต่เราไม่ชิลไงชื่อกระแตอาร์สยามมันมันมันอยู่บนหน้าผากอะจะเต้นแค่นี้ก็ ไม่ใช่กระแต
ก็เลยตีลังกาเลยเมื่อกี้
ก็เลยตีลังกาเลย
เมื่อกี้ตีลังกานะคะคุณผู้ชม
ไม่ก็ตอนแรก อันนี้ยอมรับว่าไม่ดีเลยนะเพราะว่านี่เส้นยึดเลยเว้ยเส้นเส้นตึงอ่ะเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ยืดเส้นนี่นี่ปวดนะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องไปยืดเส้นเพราะว่าคือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะปกติเนี่ยถ้าถ้าจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูว่าการทำงานแบบเต็มเวทีเต็มเต็มวงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะจะต้องมีการ warm up อย่างน้อยนะครึ่งชั่วโมงเด็กๆแดนเซอร์ทุกคนก่อนขึ้นเวทีเนี่ยทุกคนจะไป warm up กันละจะยืดเส้นเพราะเหมือนนักกีฬาเลยค่ะเพราะพวกเราเต้นหนักแล้วมันมันมีการ stretching มีการตีลังกาอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ warm up ก่อนนะอันนี้อันตรายมากแล้วเมื่อกี้แต่ลงมาแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วทุกคนเห็นปะ ตึง
ไป
ไม่ดีเลยโอเคเจอกันค่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เย้
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ลำ อ๋อ และนะและนะและไม่ว่างจริงจริงๆอะไรอะไร อ่ะได้อยู่หนูเล่น TikTok อยู่ นี่มากับดาว TikTok นะคะ ดาว TikTok ค่ะ รู้จักไหมอ่ะรู้จักไหมถามจริงๆ มีใครรู้จักไหม ก้างตาล น้องก้างกับน้องตาล อันนี้เป็นแดนเซอร์ของพี่กระแตแต่ว่าน้องมีเป็นแอร์โฮสเตสไปเมื่อปีที่แล้วก็เลยไม่ได้มาเต้นแต่วันเนี้ยพอดีกลับมาตั้งแต่โควิดยังกลับประเทศไม่ได้
ยังกลับไปบินไม่ได้
เยอะสวยมากคือเป็นเอ่อเป็นศิลปินที่เอาแดนเซอร์มาฆ่าตัวเอง
เดินเป๋แล้ว
ตึงตึงตูตูตูมาก